พิเศษอีกแล้วครับท่าน เป็นผ้าทอจก ทอจกดอก ลายดาวประกายพฤกษ์แต่เป็นสีแดงแล้วก็เป็นดิ้นเงิน สีแดงดิ้นเงิน มีผ้าพื้น เพิ่งเข้ามาวันนี้ตอนเช้านี้เอง หมายเลข เจ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นการทอพิเศษนะครับ เห็นดอกดอกเป็นดาวเลยครับ ดาวประกายพฤกษ์เนี่ย เป็นการจกดอก สำหรับข้างล่างเป็นเกาะเชิงดิ้นเงิน นะครับ ถามว่าอันนี้เหมือนกับ ที่ผ่านผ่านมาไหม ไม่เหมือนกันครับ กรรมวิธีการทอต่างกัน มันเลยดู มา ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ มันดูดูเด่น ดูเด่น ดอกมันจะเด่นขึ้นมา แล้วก็เป็นดิ้นเงิน มีผ้าพื้น ขอดูผ้าพื้นหน่อยนี่ครับ ผ้าพื้น นี่ครับ ผ้าพื้น นี่ผ้าพื้น ก็หมายเลข อะไรนะครับ เป็นผ้าที่เราเรา ได้คุยกับช่างแล้วก็ รวมความคิดกันมาเป็นผ้าผืนนี้ ในการปรับปรุงพัฒนาการทอปรับรูปแบบการทอ ออกมาเป็นอย่างนี้ ก็ เป็นการพัฒนาอีกแบบหนึ่งจะถูกหรือจะผิดไม่รู้ แต่ว่าทำออกมาแล้วดูถูกตาต้องใจก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว หมายเลข เจ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ครับ ดิ้นเงินบวกผ้าพื้น ราคาดาลุงชัย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถามให้ว่ามันมันพิเศษกว่า ผ้าที่เคยขายขายมาทอยกดอกยกดอกมัดยกดอกเกาะเชิงอะไรพวกนั้นใช่ไหม ใช่ครับ พิเศษกว่าในการในการจกดอกอันนี้เป็นการจกดอก แล้วก็เกาะเชิง ถ้าเกาะเชิงอย่างนี้เมื่อก่อนจะเป็นเกาะเชิงธรรมดาอย่างนี้แล้วก็มีเป็นผ้าทอยกดอก ดอกอะไรก็แล้วแต่ลายอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เกาะเชิง แต่อันนี้จกดอก ไม่ได้ทอยกจกดอกยากกว่า ยากกว่าเสียเวลามากกว่า เป็นเทคนิคขั้นขั้นการทอที่ยากกว่า ดูนี่ครับถูกตาต้องใจไหมครับ สีแดง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตอนนี้อยู่ในช่วงที่โปรโมทตลาดด้วยสำหรับผ้าทอจกดอก กับเดือนในเดือนสิงหาที่ขึ้นขึ้นโพสต์เอาไว้ว่าเป็นเดือนที่ มีโปรโมชั่นในการลดจนถึงสิ้นเดือนสิงหานี้ มีลดลดเท่าไหร่ต้องโทรมาติดต่อติดตามครับ หมายเลขอยู่ที่ภาพนิ่งแล้วหรือติดต่อทาง ไลน์ นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้ทั้งทั้งสองเลยและเขียนไว้ให้หมดแล้วบอกไว้แล้วรายละเอียดเป็นอะไรบ้าง อยากสอบถาม หรืออยากจะได้ผ้ามีสีอื่นอีกไหมถ้าถ้าเป็นลายแบบนี้มีครับมีสีม่วงมีสีเทามีสีน้ำเงินถ้าจำไม่ผิดนะครับมองจากนี่ไปอ่าต้องต้องต้องไปดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ว่า แต่ว่าสีสีสีเทากับสีน้ำเงินมีแน่นอน นะสีแดงอีกสีหนึ่งนะครับสีแดงอีกสีหนึ่งสีแดงนั้นดอกดอกใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งอันนี้ดอกเล็กนะครับก็ลองดูกัน ว่ามันสวยจริงไหมถ้าถูกตาต้องใจติดต่อเข้ามาครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ